สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอกริน Unlock Story นะคะ ขออนุญาตขึ้นมาพูดเกี่ยวกับเรื่องราวทิ้งลูกความนะคะ การทิ้งลูกความไว้กลางทาง รู้ไหมมันเคว้งคว้างขนาดไหน ค่ะ ไฟมันดับนะคะเนี่ยก็เลยขึ้นมานั่ง อัดคลิปนิดหนึ่งนะคะ ค่ะ ระบายความรู้สึก <laughs> นิดหนึ่งอยู่คนเดียวมันมืดนะคะขึ้นไลฟ์ก็ไม่ได้มา2 วันแล้วนะคะ ค่ะ เราอะมองว่าเขาเป็นคนดี เป็นคนที่มีความจริงใจจริงจังในการทำงาน เป็นคนเฉลียวฉลาด เป็นคนมีความสามารถ มีศักยภาพเนาะ พอเห็นเขาจะมาช่วยลุงกับป้าเนี่ย เราก็ดีใจ แห่แหนหลั่งไหลไปเป็น FC ให้เขานะคะ พอดูแล้วเขาเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ เป็นขั้นเป็นตอนดูดีมีลักษณะ น่าเชื่อถือ น่ามั่นใจอุ่นใจนะคะ ลุงป้าเองก็คงรู้สึกไม่ได้แตกต่างจากเราเท่าไหร่นะคะ แต่ไม่ทันไรเนาะ ไม่ทันไร คุณเขาก็เดินจากไปหันหลังไปโดยไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลยนะคะ เหตุผลเพียงน้อยนิดเดียวเอง ที่คุณเดินจากไป ใจคุณไม่หนักแน่น มันยังไม่เท่าไหร่ แต่ไม่มีใจตั้งแต่ต้นหรือเปล่า อันนี้อยากทราบนะคะ อยากทราบค่ะ ก่อนจะมาลงพื้นที่พบลุงกับป้าเนี่ย ใครมาหาคุณก่อนนะในค่ำคืนนั้น ใช่คนที่เดินออกไปจากลุงกับป้า เดินออกไปจบแบบไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะคะ แล้วไปพบคุณ ก่อนที่จะเดินทางมาพบลุงป้าในครั้งแรกใช่ไหมคะ ถามนิดหนึ่งนะคะ อันนี้เรื่องราวที่ดาวอังคารดาวมฤตยูดาวราหูนะคะ มีแผนอะไรหรือไม่อย่างไร สิ่งที่เคยคลางแคลงใจ มันก็ชัดเจนขึ้นมาจนได้เนาะ รักแท้แพ้เงินตราใช่หรือไม่ หรือ ไม่มีความรัก ไม่มีความจริงใจ แถมยังแพ้เงินตาอีก ใช่หรือไม่ เห็นออกปากว่าที่มาช่วยทำคดีให้ลุง ถึงขั้นลูกเต้าต้องอดอยาก ใช้เงินของตัวเองเดินทางไปไปมามา หมดไปหลายหลายตังแต่ละรอบละรอบ นะคะ เหมือนกับ บอกอะไรให้สังคมรู้ว่าตัวเองก็ มีน้ำจิตน้ำใจ ไม่เอาตังค์ไม่นู่นไม่นี่ แต่ การที่ช่วยเหลือ ลูกความเนี่ยมันต้องไม่ทิ้งลูกความไม่ใช่หรือ มันต้องไม่ทิ้งกลางทางเพราะถ้าทิ้งกลางทางอย่างเงี้ย มันเคว้งคว้างนะรู้ไหมหัวจิตหัวใจของคนเราถึงแม้จะเป็นคนบ้านนอกคอกนานะเขาก็มีจิตใจ มีจิตใจ มีเลือดมีเนื้อมีจิตวิญญาณนะคะ สิ่งที่คุณทำลงไปเนี่ยมันขาดสปิริตเลยนะคะไม่มีความรับผิดชอบเลย ยังไม่ได้ขึ้นศาลด้วยซ้ำ เพียงแค่เที่ยวไล่เที่ยวขือมาพูดมาคุยอะไรหน่อยนึงและเวลามาแต่ละทีก็ลุงป้าเขาก็พาไปทานข้าวไปนู่นไปนี่อยู่ไม่ใช่หรือไปกินหรูกินอร่อยอร่อยกันเห็นอยู่ แล้วก็มาเปิดช่องเปิดอะไรแต่อะไรก็มีทีมงานของลุงเขาก็ช่วย ทีมงานที่เป็นยูทูบเบอร์สายลุงอ่ะเขาก็ช่วยแนะนำในการเปิด ช่อง YouTube แนะนำเรื่องหลังบ้านหน้าบ้านอะไรต่างๆนานาเนาะ มันก็เป็นผลประโยชน์อะไรที่มันเอื้อกันอยู่ไม่ใช่หรือ แต่คุณทิ้งกลางคันอย่างนี้ คุณจากไป หันหลังให้โดยที่ไม่มีเยื่อใยไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยก็ช็อกอยู่นะช็อกอยู่นะFC ของลุงป้าก็ช็อก นะคะส่วนลุงป้าเองก็คงจะเสียใจไปไม่น้อยเหมือนกันนะคะ ก็ใจสลายแหละด้วยความผิดหวัง รู้ไหม ทิ้งลูกความไว้กลางทางมันเคว้งคว้างขนาดไหนขอย้ำนะคะ เหมือนถูกลอยแพอยู่กลางนาวา เหมือนเรือไร้พายต้องมาเริ่มต้นใหม่ ใช่ไหม ต้องหาทนายต้องอะไรเยอะแยะที่จะต้องแบบ ภาวะจิตก็ต้องตกด้วยถูกไหมคะ ภาวะจิตใจมันก็ต้องตกเพราะว่ามองแล้วมันน่าจะเป็นอะไรที่ดีไปอย่างราบรื่นทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ๆก็กลายเป็นพรวดพลาดโอ้โหแบบ ไม่มีสปิริตเอาซะเลยอันนี้พูดถึงที่ดาวอังคารนะคะ เคยแคร์บ้างไหมคะเคยใส่ใจบ้างไหมคะความรู้สึกของคนอื่นเป็นยังไงจริงอยู่ว่าตัวคุณก็ต้องมีค่าใช้จ่ายมีครอบครัว ใช่ไหมคะ มีลูกมีเต้ามีอะไรก็แล้วแต่ใช่ไม่เถียงค่ะ แล้วคุณไม่คิดบ้างเหรอว่าจิตใจของคนที่คุณออกปากลั่นวาจา ด้วยศักดิ์ศรีของการ ลูกผู้ชายอ่ะ ลั่นวาจาว่าจะช่วยเหลือจะนู่นจะนี้ไม่เอาตังค์สักบาทอย่างนู้นอย่างนี้สุดท้ายคุณก็ทิ้งปึ้มเอากลางอากาศเลยอย่างนี้ก็แปลว่าคุณนั่นแหละแสดงตัวตนตัวเองออกมาอย่าง ความเป็นจริงมันเป็นยังไงใช่ไหมคะ สปิริตของความรับผิดชอบมีแค่ไหน แค่ไม่พอใจเรื่องไม่ได้อะไรอ่ะ ไม่ได้ดั่งใจเหรอ ก็ถ้ามันลำบากในการที่จะเที่ยวมาเที่ยวไป ก็ควรจะบอกว่าตนไม่เอาสักบาทเนี่ย ก็เอาตังก็ได้ก็พูดมาว่าค่าวิชาชีพเท่าไหร่อะไรยังไงเนาะก็พูดไป มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร มันขึ้นอยู่กับว่าตัวคุณเองอ่ะมีเจตนาอะไรเท่านั้นเองนะคะในการก้าวเข้ามา พอ ทนแรงเสียดทานไม่ไหวคนนั้นพูดอย่างนี้คนนี้ยุอย่างนั้น เป็นไปได้ไหมแล้วคุณก็ อึดอัดหรืออะไรยังไงแล้วคุณก็เดินจากไป นะคะ อันนี้ก็พูดมาขึ้นมาพูดก็ไม่ได้มาได้ประโยชน์อะไรหรอกนะคะ พูดอย่างน้อยก็ได้ระบายความรู้สึกออกมาว่าสิ่งที่เคยสงสัยเคยระแวงบ้างนะคะ ช่วงที่ พาลุงไป ที่สำนักงานนั่นแหละค่ะสตช.น่ะแล้วทำไม ปกป้องอะไรลุงไม่ได้เลยอ่ะให้เขาล็อกข้อมือแล้วก็ส่งมาเข้าห้องขังอะไรประมาณนี้มันก็ รู้สึกไม่ค่อยดีนะคะมันก็แปลกๆอยู่นะ ผู้รู้กฎหมายเนี่ยในเมื่อพาไปมอบตัวเนี่ยไป แสดงความจำนงแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเราบริสุทธิ์ เราขอมอบตัวเพื่อที่จะต่อสู้คดีความเราไม่ได้หนีนะคะถ้าหนีเราก็คงไม่เข้าไปตรงนั้น ตรงนั้นมันเป็นถ้ำเสือเลยใช่ไหมถ้าใครจะหนีคนจะหนีเสือจะเข้าถ้ำเสือไหมคิดแค่นี้แล้วกันนะคะ เสร็จแล้วก็ช่วยมายังไม่ถึงครึ่งทางเลยยังไม่ถึงเวลาต้องขึ้นลงขึ้นศาลเลยก็ผละจากไปต้องมาเริ่มต้นใหม่ทุกอย่างเนี่ยแค่นี้มันก็ สร้างตราบาปอะไรไว้ให้กับ ลุงกับป้าแล้วนะคะตอนนี้ก็เผชิญเอาแล้วกันนะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวคุณตัวท่านก็ต้องเผชิญเอาเพราะลุงก็เผชิญมาหนักหนาแล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้นะคะอันนี้เป็นคำอะไรดีอ่ะก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ อย่าหลงระเริงตัวเองมากเกินไป ไม่ว่าจะขึ้นสูงแค่ไหน ถ้าหลงระเริงตัวเองก็อาจร่วงลงดินได้นะคะขอบพระคุณมากๆนะคะทีนี้ก็คลิปนี้ก็พูดแค่นี้แล้วนะคะขอบพระคุณทุกท่านค่ะขอให้มีความสุขโชคดีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ